ช่วงนี้วิเคราะห์ข่าววงในกับดร.เจิมศักดิ์ ปิ่นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เหตุการณ์ไฟไหม้ที่ร้านสติก้า ซึ่งมีคนตาย60กว่าคนบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน กำลังจะครบรอบ1ปีแล้ว
ผมจำได้ว่ามีคนเสียชีวิต 66 คน และบาดเจ็บมากกว่า 200 คน
ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าบัดนี้เนี่ย ยังหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษไม่ได้
จนถึงวันนี้เราพอจะสรุปบทเรียนอะไรได้บ้างไหม
ผมนั่งดูมา ว่าซันติก้านี่มันน่าจะให้บทเรียนกับประเทศไทยได้หลายอย่าง เพราะว่าดูให้ดีนะครับ <coughs> ซันติก้า เป็นปัญหาคล้ายกันกับประเทศไทยไม่มีผิดเลย
ครับ
อย่าลืมว่าซันติก้านั้นมีอายุนับถึงวันนี้เนี่ยประมาณ 6 ปี ซันติก้าเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลทักษิณหรือทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ซันติก้าเกิดขึ้นโดยอาศัยคนรับรถ โดยอาศัย คนอื่นที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของตัวจริง แต่ว่าเอาเข้ามาทำงาน เป็นผู้จัดการของซันติก้า
เหมือนเป็นตัวแทนเชิด
ซึ่งไม่ต่างอะไรเลยกับในระบอบทักษิณซึ่งคุณทักษิณเองก็เอาคนขับรถคนใช้พี่เมีย มาถือหุ้น มาทำงานแทนตัวเองในทางธุรกิจในทางบริษัทเป็นตัวแทนเชิดเป็นนอมินีเหมือนกันเลย <coughs> อันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง
ครับ
ประการที่สอง ถ้าคุณดูนะครับซันติก้าเนี่ยไปจดแจ้งลงทะเบียนว่าเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นอาคารพาณิชย์ แต่ว่าทำไปทำมาก็ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงกลายมาเป็นสถานบันเทิงกลายไปเป็นโรงมโหรสพ ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกันกับระบอบทักษิณ เขาก็เริ่มต้นโดยการจดแจ้งเหมือนกันว่าพรรคการเมืองชื่อว่าไทยรักไทย เป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่แล้วพอทำไปทำมาพรรคการเมืองพรรคนี้ ก็ควบรวมพรรคการเมืองพรรคอื่นแล้วก็ถึงเวลาเลือกตั้งไปตั้งพรรคเล็กขึ้นมาเป็นนอมินีมาทำการแข่งขันสู้
ครับ
เพราะว่าคนอื่นมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลคนอื่นเขาว่าคว่ำบาตรเขาก็ไม่ ลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งขันด้วย
ครั้งนั้นที่ศาลตัดสินว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ถูกต้องครับในที่สุดพรรคไทยรักไทยก็เลยถูกยุบ คุณเห็นไหมครับมันคล้ายกันไหมมันมีการดัดแปลงจากอุดมการณ์จากหลักการที่ไปจดแจ้ง ซันติก้าเปลี่ยนจากที่อยู่อาศัยอาคารพาณิชย์ไปเป็นสถานบันเทิงมโหรสพ ผิดกฎหมายกรณีพรรคการเมืองก็เช่นเดียวกัน ประการที่3ผมคิดว่า ซันติก้านั้นใช้อิทธิพลของตำรวจ คุณอย่าลืมว่าซันติก้านั้นถูกจับมาแล้วประมาณ40 ครั้ง
ก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะ
ก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ แต่แล้วในช่วงหลังๆปรากฏว่าได้เอาตำรวจยศพันตำรวจเอกมาเป็นผู้ถือหุ้น และโดยที่ไม่ใส่ว่าพันตำรวจเอกมันจะประเจิดประเจ้อมันก็เลยดูเป็นบุคคลธรรมดาผู้ถือหุ้นหลังจากนั้นซันติก้าไม่มีการถูกจับอีกเลย ถ้าคุณมาดูในระบอบทักษิณ ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ทักษิณก็ใช้ตำรวจ เป็นคนที่เป็นหรือที่เราเรียกว่ารัฐตำรวจ เอาตำรวจเข้ามามีอำนาจโยกย้ายผู้คนของตัวเองเข้าไปเป็นตำรวจผู้มีอำนาจ แล้วก็ส่งไปอยู่ปปช.บ้างส่งไปอยู่ศาลรัฐธรรมนูญบ้างส่งไปอยู่กกต.บ้างส่งไปประจำที่นู่นที่นี่ที่นู่น
แม้แต่กองสลาก
แม้แต่กระทั่งกองสลาก หรือสำนักงานสลากกินแบ่งแห่งชาติ ตกลงคุณคิดว่ามันต่างกันไหมวิธีคิดระหว่างสิ่งที่ปรากฏในซันติก้ากับสิ่งที่ปรากฏในระบอบทักษิณ นะครับอันนั้นก็เป็นประการที่3ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าคุณดูประการที่4ซันติก้านั้นได้หลบเลี่ยงภาษีสรรพสามิต ตลอดระยะเวลา5 ปี
ไม่จ่ายเลย
ในฐานะที่เป็นสถานบันเทิง ตกลงเจ้าหน้าที่ของรัฐบอกว่าไปตรวจดูเวลา1 ทุ่ม ซันติก้าตรวจดูเวลา1 ทุ่ม
สถานบันเทิง
สถานบันเทิงเขาไปตรวจดู1 ทุ่มเพราะคนสมัยนี้มันไปเที่ยวกันกี่โมงคุณสันติสุข
จะมีอะไร 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ยิ่งดึกยิ่งคนมากใช่ไหมครับ
ยิ่งดึกยิ่งคนมาก
และเขาก็บอกว่าตอนไปตรวจ1 ทุ่มเห็นคนมากินข้าว ไม่มีอะไรไม่มีดนตรีไม่มีเต้นรำไม่มีการแสดงไม่มีการกินเหล้าด้วยตกลงคนไปรับประทานอาหารเฉยๆ ตกลงก็จะไปเก็บได้ไงล่ะภาษีสถานบันเทิง ตกลงก็ละเว้นไม่ต้องเก็บภาษีกันเป็นเวลา5 ปี จนกระทั่งความแดงเมื่อเกิดเหตุ คราวนี้คุณลองไปดูที่ว่า ในระบอบทักษิณ คุณทักษิณพยายามที่จะโอนหุ้นให้ลูกโอนหุ้นไปอยู่แอมเบอร์ริชแล้วแอมเบอร์ริชมาขายให้กับลูกลูกไปขายให้กับเทมาเซก ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการในการหลบหนีภาษีทั้งสิ้น และก็ได้เคยไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ สรรพากร ว่ากรณีอย่างนี้ต้องเสียภาษีไหมอะไรต่อมีอะไรเป็นลูกเล่นลูกชนในที่สุดแล้วขายหุ้นให้ 73,300 ล้านให้กับเทมาเซก โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี เป็นการหนีเพราะเหตุว่าที่คุณทักษิณเอาหุ้นของตัวเองเนี่ยไปโอนไว้อยู่ที่แอมเปอริชอยู่ที่ต่างประเทศถ้าหากว่ามีการซื้อขายระหว่างแอมเปอริชกับเทมาเซก มันไม่ได้รับการยกเว้นภาษีเพราะว่าเป็นนิติบุคคลขายให้กับนิติบุคคล
ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ
ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลไทยเพราะว่ามาซื้อขายกันในแม้ในตลาดหุ้นที่ยกเว้นแต่เขายกเว้นให้เฉพาะบุคคลธรรมดาแต่ถ้านิติบุคคลขายนิติบุคคลจะไม่ได้รับการยกเว้น
อ๋อ
คุณทักษิณก็เลยให้ลูกเนี่ย โอนจากแอมเบลิชมาขายให้กับลูก
ซึ่งก็ของเขาเองทั้งนั้นนะทั้งหมดเนี่ย
ก็แอมเบลิชก็ของเขานั่นแหละครับมาขายให้กับลูกชายและลูกสาวในราคาบาทเดียว และลูกชายลูกสาวก็เอาไปขายในตลาด เพื่อที่จะขายให้กับเทมาเซกก็เลยเป็นการเลี่ยงไม่ต้องเสียภาษีอีก และอีตอนที่แอมเบลิชเขาขายให้กับลูกชายกับลูกสาวในราคาบาทเดียวราคาตลาดเนี่ยมัน40ผมจำไม่ได้49 บาทอะไรทำนองนั้น
ครับ
ปรากฏว่ามันก็ก่อให้เกิดกำไรหรือเกิดรายได้กับลูกชายและลูกสาวตรงนี้ก็เลี่ยงไม่ต้องเสียภาษีอีกตกลงอันนี้มันคล้ายกันไหมกับซันติก้าไม่ต้องเสียภาษี
ครับครับ
นะครับ ในประการที่5นะครับ ก็คือว่าซันติก้านั้นเป็นคนที่ทำธุรกิจโดยมุ่งหวังจะได้กำไรสูงสุดลูกเดียว ตกลงไม่ว่า อาคารก็ดีเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องดับเพลิงก็ดีทางหนีไฟก็ดี ก็ทำให้มันเป็นพอพิธี วัสดุอุปกรณ์ในการบุซันติก้าแทนที่จะ ป้องกันการติดเพลิงได้ง่าย ก็กลายเป็นวัสดุธรรมดาพอไฟลุกปั๊บก็ติดปุ๊บ เครื่องดับเพลิงก็ดีกริ่งสัญญาณเตือนภัยก็ดีประตูหนีไฟก็ดี ไม่ได้มาตรฐานทั้งหมดเลยเหยียบกันตายเลยล้มตายกันไป ก็นี่ก็คือเป็นการกระทำเพื่อหวังที่จะได้กำประโยชน์หรือกำไรสูงสุดอย่างเดียวโดยไม่ต้องสนใจคนอื่น แล้วก็ใช้วิธีโฆษณาประชาสัมพันธ์ใครเห็นภาพซันติก้าในสมัยนั้นโอ้โหมันงดงามหรูหรา
มันต้องได้มาตรฐานอ่ะ
ถามคุณ ครับถามคุณว่ามันเหมือนหรือมันต่างกับระบบทักษิณ ที่ เขาใช้นโยบายประชานิยม โดยการเอางบประมาณแผ่นดินเอาไปละเลงเอาไปละลายเอาไปแจกเอาไปให้ตกลงสังคมไทยที่อยู่ในระบบอุปถัมภ์ก็มองเห็นว่าโอ้ พระเจ้าเอามาให้แล้วนี่แหละครับ
เหมือนเสกเงินได้
ก็มีความชื่นชม ตกลง ข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดต้นทุนกับประเทศอย่างไรระยะยาวเราจะพัฒนาได้ด้วยการแจกด้วยการให้หรือไม่หรือเราควรจะเอาเงินนั้นน่ะมาทำให้เขาสามารถที่จะ ช่วยตัวเองได้ มันเหมือนกับที่คนเขาชอบพูดไงเอาปลาไปแจก
ครับ
แต่ไม่สอนให้คนนั้นจับปลา ถ้าคุณสอนให้คนจับปลาแล้วก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือหัดให้เขาหาเครื่องไม้เครื่องมือเองจับปลาเองเขาจะได้อยู่กินอย่างถาวรปลาเนี่ยมันจะกินเมื่อไหร่ก็ได้แต่ปลาไปแจกมึงไม่กินมันก็เน่าหมดแล้วมันก็กินแล้วมันก็จบ